วันนี้ผมจะทำเมนู
ปลาช่อนเผาเกลือ
ได้แล้วเว้ยพี่ยังดูเกลือกูดิจะได้เป็นก้อนเลย
บวกน้ำจิ้มสูตรลับจากเหล่ากงของเราเจ่วกุเลาเค็ม มาแล้ววันนี้กลับมาใหม่ตามคำเรียกร้อง
วันนี้ผมจะทำเมนู
ปลาช่อนเผาเกลือ
ปลาช่อนเผาเกลืออาจจะดูเหมือนง่ายซึ่งความจริงง่าย มาเลยเห็นไหมจ๊ะนี่อะไรอยู่กันเป็นฝูง ไหนนะ การเนี่ยเทคนิคการทำปลาช่อนเผาเกลือนะเว้ยมันจะจะดูแบบง่ายดายใช่ป่ะความจริงก็ยากอันนี้ยากที่สุดของเราเนี่ยก็คือการแบบ เออเอาช่วยสองคนถึงจะได้อะ ไปได้ได้เออ เออ แต่วันนี้นะพี่จะไปทำปลาช่อนเผาเกลือใช่ไหมแต่มันไม่จบแค่ดูง่ายๆกันหรอกกูต้องมีสูตรลับเจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่าผมให้มึงแล้ว
อันนี้คือบรรพบุรุษอีกแล้ว
มึงว่าจะเป็นเหล่ากงเหล่ามาเดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็นเหล่าเต็งเลยแต่เอาปลามาเริ่มกิจการการทำงานเหมือนเดิมวันนี้พี่ทำช่อนใช่ไหมเผาเกลือใช่ไหมแล้วพี่ก็จะทำน้ำจิ้มเหล่ากงพี่ชื่อน้ำจิ้มเจ่วกุเลาเค็มน้ำจิ้มเจ่วกุเลาเค็มเนี่ยเราอยากได้น้ำจิ้มที่มันดูเป็นอาหารทะเลนี่เป็นต้นตำรับการคิดค้นเลยเว้ยเหล่ากงบอกมา
มาจากไหน
สมองกูเลยความจริงแค่กูอยากให้ทุกคนรู้ว่าดูเออยากหน่อยเริ่มงานไว้พี่อุ่นปลามาทำเหมือนเดิมนะอิคิจิเมะโคจิโมะอันนี้คือวิธีการที่ทำให้ปลาเนี่ยทรมานน้อยที่สุดแล้ว เรียบร้อยครับเขาเสียชีวิตแล้วปล่อยให้เลยลูก ต่อไปนี่เป็นการอ่านี่เขาเรียกว่าปลายกล้ามเนื้อของปลานะครับเห็นไหมกล้ามเนื้อก็จะไม่หลังกดทีนี้เราก็เก็บได้นานขึ้นรายการพี่วันนี้ชั่วโมงนี้เนี่ยพี่มีโปรโมชั่นใหม่สำหรับลูกค้าทุกคนของพี่คุณว่าโปรโมชั่นอะไรแบงค์
โปรโมชั่นอะไรครับ
ใครอยากให้กูถ่ายอะไรให้ไม่ต้องมาสปอนเซอร์กูเดี๋ยวกูจะสปอนเซอร์พวกมึงเองทุกอย่างฟรีเว้ยไม่คิดตังค์กูสปอนเซอร์เองเว้ยปกติมันต้องไปจ้างคนอื่นรีวิวใช่ไหมไม่ต้องรายการกูกูรีวิวเองฟรีผมรู้สึกว่าเอ้ยไหนๆก็คนดูกันมาแล้ววะตั้งใจดูกันเว้ยตอบแทนกันบ้างให้กูรู้สึกสบายใจเว้ยไม่ใช่ว่ากูเป็นคนแบบไอ้พวกมึงมาดูกูแล้วกูไม่ช่วยอะไรพวกมึงเลย คือจะให้ดูนะเวลาทำอิคิจิเมะคนชอบทำผิดต้องเอาเลือดออกใช่ไหมบางคนก็ทำไม่เป็นนะเนาะนี่นะเดี๋ยวล้างปลาให้สะอาดก่อน ความอร่อยสูงสุดของมันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่นี่เว้ยมันอยู่ที่สินค้าวัตถุดิบมันต้องดีเวลาเราบอกว่าปาดเลือดใช่ไหมที่บอกว่าอิเคจิเมะเอาเลือดออกใช่ป่ะนี่คือส่วนสำคัญที่สุดในการทำเพราะว่าต้องเอาเลือดออกจากตัวปลาถูกไหมเราถึงจะสามารถบ่มได้ว่าเอามีดไปปาดตรงนั้นบนนี้ปาดอย่างนี้ แต่เราอ่ะต้องตัดตรงเหงือกเขานะครับเหงือกเขาก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมเราตัดตรงเหงือกเขาตรงเหงือกเนี่ยมันจะเป็นเส้นเลือดใหญ่เราตัดผ่านเหงือกเขาเลยอย่างนี้ให้เหงือกมันหักพอเหงือกมันหักเลือดมันก็จะไหลออกถ้าเกิดคุณไปปาดตรงนี้น้ำมันจะเข้าไปในช่องท้องพอไปเข้าไปในช่องท้องปลาใช่ไหมก็จะกลายเป็นว่าปลาในท้องมีน้ำเข้าไปมันก็มีโอกาสที่จะเสียมากขึ้นนี่คือหลักการนะเว้ยอิเคจิโมะอันนี้นะเราต้องเอาเหงือกออกก่อน แล้วเราก็ดึงออกมา อืมนี่ดึงออกมาปุ๊บเครื่องในเขา ออกมาให้หมด ลืมบอกนะปลาเนี่ยมีเกล็ดนะเห็นป่ะมันมีเกล็ด เราไม่เป็นไรเพราะเราจะเผาเกลือแล้วก็เกล็ดเกล็ดกันไว้พี่คุณเอามาอุปกรณ์มาเริ่มต้นการทำปลาเผาเกลือเว้ยอ่ะนี่มามันต้องสะอาดขนาดนี้นะต้องไม่มีเลือดเหลืออยู่ข้างในนะเมื่อกี้เราเอาแปรงล้างเข้าไปเพื่อให้มันสะอาดที่สุดเริ่มนะอุปกรณ์ที่ต้องทำนะครับพี่น้องมีเกลือ นี่งง อะไรวะ
ไข่ขาว
ไอ้ยแม่รู้สัตว์ฉลาดนี่ใส่ healthy ไงวะน้ำส้มยูสุ
ใส่ชูหรือเปล่า
ถูก เดี๋ยวมึงต้องรู้ก่อนว่าทำไมมันต้องมีอันนี้แล้วก็นี่เครื่องสมุนไพรบ้านเราข่าตะไคร้ใบมะกรูดเริ่มต้นจากการผสมก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวล้างมือก่อนเว้ย ล้างมือ เช็ดให้แห้งมาเริ่มเลยเว้ยลงทุนอย่างแรกใส่เกลือลงไปก่อน นู่นเอาถาดใบใหญ่มาเอาจานใบใหญ่สีขาวอ่ะ คือเราใส่เกลือไปก่อนแล้วเราก็ใส่ไข่ขาวลงไป เนี่ย เราก็ใส่น้ำส้มลงไป ปึ๊บ มันงงเลยมันกูต้องใส่
งงครับ
คือเวลาที่เราใส่ไข่ขาวลงไปใช่ป่ะมันจะทำให้เกลือมันเกาะกันเป็นก้อนนี่เห็นไหมเหนียว เห็นป่ะ แล้วมันโปะปุ๊บมันจะติดเราใส่ไข่ขาวเพื่อมันยึดมันจะเป็นก้อนเราใส่น้ำส้มสายชูเพื่อดึงการความแน่นให้มันเกาะกันเข้าไปอีกเข้าใจไหม อ่ะได้แล้วเว้ยอ่ะเริ่มกิจการกัน
ไอ้ปลาตัวนี้ป่ะที่จะสามารถกินแบบเป็นซาชิมิได้ใช่ไหม
ใช่อันนี้แหละ
ปกติแล้วเขาก็กินเป็นนี่นะครับเป็นซาชิมิเหมือนกันเนื้อนี่แน่นปึ๊กเลย
มาได้ปลามาเว้ยเสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปเลยเครื่องใบมะกรูดพวกเนี้ยบอกความจริงนะเราอ่ะไม่ได้ทำเพื่อดับคาวนะเราทำเพื่อให้มันมีกลิ่นเฉยๆคือไอ้คาวอ่ะมันไม่คาวแล้วว่าเราใช้ปลาเป็นหนึ่ง
ไม่ต้องบีบหรอไม่ต้องบีบไม่ต้องหักบีบเลยเลยเลยเหรอ
คือมึงเข้าใจป่ะ มึงไม่ต้องบีบหรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้ามึงบีบโดยส่วนมากเขาบีบมันอยู่ของมันเพราะว่าเขาเขาใช้เวลา cooking สามนาทีห้านาที
อ๋อ
น้ำมันไม่ออกไอ้เหี้ยนี่เผาชั่วโมงกว่า ใส่เข้าไปเว้ย
ยัดจากข้าง เลยนะยัดลงไปเลย
คือเอาความจริงมา
อ่า
มันไม่มีหลักสูตรหรอกทำกับข้าวอ่ะที่มันเป็นหลักสูตรแบบ
โอเค
ตายตัวเราทำกับข้าวนะชอบแบบไหนทำแบบนั้น ยัดเข้าไปอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้โอเค ช่อนท้องช่อนท้องเดี๋ยวไปดูว่าย่างไงนะเดี๋ยวเขาปกเกินเว้ยวัยรุ่นอ้าวเวลาที่คุณรอคอยก็มาถึง เห็นไหมเห็นไหม ปกติมึงทำอ่ะมันหนาได้แค่ไหนคนทำปลาเผาเกลือให้เป็นใช่ป่ะมันก็จะไม่ติดอย่างนี้เห็นป่ะนี่มันดูติดแน่นเนิบถ้าเกิดว่าเวลาเกลือสมมติว่ามันมันแฉะไปมึงก็โรยเกลือแห้งลงไป แค่นี้เองง่ายๆ เห็นป่ะเห็นป่ะ
อ๋อโปะตาด้วย
นี่นี่โปะเข้าไปแง่เหมือนสั่งเจอร้านบอกเลย อื
เฮ้ยดูดีดูดีดูดี
ม อ่ะนี่ เห็นยัง เอาเริ่มงานเว้ยวัยรุ่นโอ้โหเฮียใหญ่เกินอันนี้เกลือก็ค่อยๆโปะไปนะถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันแฉะไปก็มึงเอาเกลือไปเปล่าๆไปโปะไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วแต่มึงถนัดเว้ยคนเราอย่างนี้นะแล้วก็วางเลย โอเค ข้างบนมันแตกๆหน่อยแล้วก็โปะๆกันอย่างนี้ร้อนชิบหายโอ้ยยังกระดิกอยู่เลยอ่ะ นี่ไม่ได้รีโมทนะเว้ย
ที่ปลาเป็นเหรอ
ตายแล้วพี่ถ้าเป็นอดีตแล้ว
มันกระดิกอยู่เนี่ย
จากประสบการณ์น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ต้องกลับไหม
ต้องกลับสิ
เออกลับแล้ว
เฮ้ยยังโอ้ลูกพี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะเดี๋ยวทำน้ำจิ้มให้ดูนี่เป็นสุดยอดเคล็ดลับจากเหล่ากงนะเว้ยน้ำจิ้มแจ่วกุเลาเค็มเดี๋ยวมึงดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโชว์เลย วันนี้พี่จะมาทำน้ำจิ้มสูตรเหล่ากงกูความจริงกูมโนมาเมื่อคืนนะไม่ได้เกี่ยวกับเหล่ากงกูอะไรเลยแต่กูคิดว่ามันน่าจะได้นี่คือน้ำจิ้มแจ่วกุเลาเค็มเย็ดเคมึงรู้ไหมทำไมเราทำเมนูนี้เขาจะได้รู้ว่ากูรวย รวยตรงไหน ไม่มีแดกอีกแล้วแต่นี่คือหลักสูตรการทำของเราเราจะใช้นี่คือกุเลาเค็มกุเลาเค็มเนี่ยแพงสุดที่ไหนตากไปโลอะไรพันหกบ้านกูพันหนึ่งอันนี้ไม่ได้ขายซื้อมาราคาถูกหน่อยเรือกูเอง กุเลาเค็มนี่คือปลาที่มีราคาแพงมากแต่เราจะเอามาทำน้ำจิ้มเว้ยนี่ดูนะมึงเอามาหั่นเป็นชิ้นก่อนแล้วมึงจะได้อย่างงี้นี่คือมึงไปทอดมาแล้วใช่ป่ะพอมึงได้ทอดมาใช่ไหมมึงก็เอาปลามาดูตัวอย่างนะดึงปลาออกเนี่ยมึงก็ปลามาทำอย่างงี้ ขยี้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 มันก็จะเป็นอย่างงี้เห็นไหมคราวนี้มึงก็จะได้เหมือนกับหมอยปลาดุกก็ไม่ใช่ อันนี้คือเนื้อกุเลาเค็มคราวนี้เราจะเอาเนี่ยมาทำน้ำจิ้มอย่างแรกนะมึงใส่กันเลยน้ำปลา วัน
น้ำมะ
เดือน
น้ำมะนาวอ่ะพี่
อ๋อขอบคุณมาก สามอันนี้คือสูตรนี้อย่าไปจำนะมั่วอ่าใส่ไปเลยมีใส่หมดเลยเอาง่ายๆมึงใส่ไปเลยอันนี้ใบมะกรูดต้นหอมอันนี้เป็นเอ่อผักชีฝรั่งเว้ยแล้วมึงก็ใส่พริกหน่อยพริกอันนี้ข้าวคั่วก่อนคั่วใส่ไปนิดหน่อย ไปแล้วก็ใส่พริกป่นไป แดกเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดพี่
เผ็ด หอมแดง กระเทียมหมดยังวะเอาไม่หมดน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลสักช้อนหนึ่ง แล้วก็มึงก็ใส่นี้ไปเลยกูเราโอเค จัดไปปั๊บ คนมันก่อนลองชิมก่อนว่ามันเค็มพอหรือยังตอนนี้กูจะที่กูดูเนี่ยไม่ได้เป็นกุเลาแล้วมันป่นแล้ว ใส่น้ำตาลใส่มะนาวมะนาวเพิ่มดีกว่าอ่ะมัวหมดแล้วอย่าไปอ่ะช่างแม่งไอ้เหี้ยตักแม่งงี้แหละ ใส่ไปอีกหน่อย ใส่นี่กี่ช้อนแล้ววะ
สองรวม
ช่างแม่งเถอะใส่ไป แล้วก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยอ่าจะมีน้ำนี่ชิมแล้วเดี๋ยวชิมก่อนว่ารสชาติได้ยังเอามึงเอาช้อนอะไรอีกวันเดียวเพราะว่ามันต้องมีแบบกุเลาใช่ป่ะกุเลามันจะเค็มใช่ป่ะเราก็ไม่ต้องไปใส่ไอ้ตัวที่มันเป็นน้ำปลาเยอะเว้ย
โอเคพี่
หืม ได้โอ้โหมึงกินนี่ของจริง เห็นไหมได้ สูตรเหล่ากงกูจบละได้แล้วมึงได้น้ำจิ้มละ อ่ะพวกมึงยกดูหน่อยว่าผ่านไปแล้วชั่วโมงกว่าแม่งเป็นไง ไหวไหมร้อน รับ เท เหลืองทองโอ้โหไอสัตว์แข็งโป๊กอ่ะกลับด้านกลับด้านมันอาจจะเปิดเปิดนิดหน่อยนะไม่เป็นไรอย่าไปคิดเยอะถ้าว่าเปิดนิดหน่อยเดี๋ยวเราก็ทำการแปะไปใหม่ อ้าว ตัดงานเข้าแล้วเนี่ย อ่ะกูว่าไม่ต้องกลับหรอกอบแม่งไปอย่างนี้แหละน่าจะกลับลำบากแล้วล่ะเอาตะเกียบมาจิ้มนี่มันสุกยัง เฮ้ยสุกแล้ว เดี๋ยวได้กูด มา
พี่หาว่างไหม
ทำไม
ขอค่ะขอเส้นหน่อยเซ็นจะเซ็นประกัน อนุมัติประกันชีวิตประกันชีวิต
อะไร บอกเลย
หนูจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงทรัพย์สิน
เมียกูกูตาย มาเด้มาเซ็น
เออไปเซ็นก่อนไปเซ็นก่อน
นี่ถ้าเกิดตายได้ตังค์กี่บาทวะแปดสิบล้านโอ้โหยังไอ้สัตว์ใครปองร้ายกูนะกูรู้เลยพวกมึงอะดูอยู่ไอ้สัตว์
อาริแอนค่ะอาริแอน
อะไรอันด้วยเหรอโหมีขายประกันด้วยโคตรอินเสิร์ตเลยแปดสิบล้านเหรอ
แปดสิบล้านครับแปดสิบล้านครับแปดสิบล้าน
คือความจริงมึงมึงเข้าใจอะไรผิดว่าแปดสิบล้านนี่คือเงินที่กูเสียไปไม่ใช่เงินที่กูได้มาขอบคุณมาก กฎใหม่ของเราตอนนี้เราจะสปอนเซอร์ทุกรายการฟรีอ่ะขายเลยให้เวลาขายห้าวินาที
ค่ะก็อาริแอนของเรานะคะก็ติดต่อมาเลยค่ะดูแลอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
ดูแลทุกเงื่อนไขชีวิตครับผมอ่าขอบคุณครับ
คือคอนเซ็ปต์ของเราคือต่อไปนี้ใครเข้าสปอนเซอร์รายการเราทุกคนฟรีหมดไม่คิดตังค์หกเดือนแรกฟรีอ้าวยกปลามาก่อน โทษทีครับพี่พอดีว่ากำลังมันไป เห็นไหม เผามาอย่างยาวนาน นี่ ปาปาบได้แล้วเว้ยเฮียมึงดูเกลือกูดิเห็นไหมเป็นก้อนเลยเลย สุดจัดบอกเลยสุดจัดเอานะเดี๋ยวเราเสิร์ฟแล้วเอาเว้ย มา นี่ไงแม่ลาปลาเผากู ถึงเวลาแล้วเว้ยวันพุธบ่ายสี่ลุยผู้การนอน
แจกห้องวีเลย
เฮ้ยเด็กน้อยตามลูกพี่ไปเดี๋ยวกูตามไปโชว์ทีหลังให้ลูกพี่ไปแจกก่อน
ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นเมนูให้ทดลองนะครับผมแจกฟรีห้องนี้เป็นห้องที่โชคดีนะครับ ครับ ได้ครับแล้วเดี๋ยวเจ้าของร้านจะเข้ามา ชี้แจงให้ฟังนะครับผม ครับเจริญอาหารนะครับ
พอดีว่าถ่าย YouTube เลยมาฝากให้พี่ลองชิมดูครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ยินดีครับพอดีเพราะว่าถ่าย YouTube ผมจะไปไอ้ครั้นผมจะไปชิมเองมันก็จะดูเหมือนกับแบบว่าอร่อยหรือเปล่าก็หาคนคนหาเราโม้ไอ้พี่
ทำเองชิมเองอร่อย
ไม่ได้มีคนจะหาว่ามึงชมตัวเองก็เลยเอามาฝากให้พี่ชิมมันหน่อยน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วเราเราใส่ตรงนี้ต้องตักแบบให้มีเนื้อนะครับเพราะว่าน้ำข้างนอกเนี่ยเราใส่มะนาวไว้เยอะแต่เนื้อที่เราใส่คือกุเลาหอมแล้วก็ไปป่นหน่อยมันจะได้มีรสแบบความเค็มขอบพระคุณมากฝากชิมให้หน่อยนึงขอบคุณ ว่าอยู่หลังร้านนะปลาเป็นนะพี่นี่ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนทะเล
อืมอร่อยต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่ว
ใช่ น้ำจิ้ม
อุ้ยน้ำจิ้มอะไรข้นคักเลย
น้ำจิ้มดีนะ
อุ้ยน้ำจิ้มอร่อยมากเลย
เนื้อแน่น
ข้นคักเลย
จิ้ม
อร่อยจริงอร่อยจริงสุดยอดเลยอ่ะนี่กี่โลห้าโลอ่ะ
ปลาช่อนประมาณสี่โล เนื้อแน่นน้ำจิ้มดีครับ สดครับ
เยี่ยมมากเลย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแล้วเดี๋ยวเจอกัน